สวัสดีครับผมอาจารย์เซินนะครับในวันนี้ผมจะมาพยากรณ์ทางจีนกันบ้างนะครับกับหัวข้อที่ว่า นักษัตรวาจาศักดิ์สิทธิ์ปากดีรับทรัพย์นะพูดอะไรก็รวยนะครับมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าปากดีในที่นี้นะครับไม่ได้เป็นเชิงไม่ดีนะครับแต่หมายถึงว่าพูดอะไรก็มักจะมีคนเอ็นดูเห็นใจช่วยเหลือซื้อขายคล่องนะครับเป็นเซลล์เป็นคนค้าขายเนี่ยนะโหไปได้ดีขายดีเลยนะครับจริงๆในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีอยู่4นักษัตรนะที่เก่งตลอดชีวิตเลยนะครับเก่งตลอดชีวิตเลยคือใครเกิด4นักษัตรนี้เรียกได้ว่าโดดเด่นเรื่องนี้ขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับนักษัตรแรกเลยก็คือคนเกิดนักษัตรปีกุลนั่นเองนะครับปีกุลนะครับนักษัตรที่2นะครับก็คือคนเกิดนักษัตรปีขาลนะครับ และก็นักษัตรที่3นะครับคนเกิดนักษัตรปีมะเส็งนะครับและนักษัตรสุดท้ายครับคือคนเกิดปีวอกนะครับมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งมีกุลนะครับขาลมะเส็งแล้วก็วอกนะครับ4นักษัตรนี้นะครับมีความสามารถในการสื่อสาร พูดเก่งไอเดียบรรเจิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับวาจานี่เรียกได้ว่าพลิกแพลงนะเด่นที่สุดเลยในบรรดา4นักษัตรนี้ต้องยอมยกให้นักษัตรมะเส็งและก็กุลนะครับส่วนอีก2นักษัตรดีมากมากกว่านักษัตรอื่นเช่นกันไม่แพ้กันนะครับดังนั้นมักจะเรียกได้ว่าปากดีนั่นแหละนะพูดจาสิ่งใดก็ดึงดูดเงินดึงดูดทรัพย์นะครับสามารถตะล่อมคนเก่งนะครับโน้มน้าวคนเก่งนะครับพูดแล้วดูน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นที่รักของคนรอบข้างมากเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับใครที่มีสีนักษัตรนี้จริงไม่จริงก็คอมเมนต์มาบอกมาอธิบายกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็สามารถติดตามได้นะครับที่ Facebook ของผมนะครับหรือช่องทาง YouTube หรือ TikTok ก็ได้นะครับที่มีชื่อว่าอาจารย์เซินนะครับสร้างอาชีพพัฒนาตัวตนได้เลยนะครับ